สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้จะเอาชีวิตรอดอีกแล้ว เป็นคลิปที่ยาวนานมากการเอาชีวิตรอดนี้ ปกติผมจะอัดของวันเสาร์วันเสาร์เลยใช่ไหมผมจะอัดวันเสาร์เลยแต่ว่าคลิปนี้คือ วันเสาร์ไม่ว่างก็เลยขออัดวันศุกร์แล้วลงวันเสาร์ได้นะครับ ถ้าลงเช้าก็ไม่ต้องงงนะครับ เฮ้ยจะหลับแล้ว แล้วความที่ว่าอัดดึกด้วยแหละตอนนี้ดึกด้วย เข้าเกมนานจังเลยเข้าเกมนานจังเลยโอเคเข้ามาแล้ว โอเค อ้าว เอ่อเมื่อวานเมื่อ อี พี ที่แล้วเหมือนจะได้แตงโมมาเพียบเพียบเลยกินได้ยาวๆ ก็ที่ผมไม่ติดไม่ใช่อะไรผมจะมาตกแต่งบ้าน นี่ มันมันตีอย่างนี้ ไว้หลังไว้เออในขยะถังขยะดีกว่าแปะไว้เล่นๆนะบอก วันนี้เออ เออ อย่างเท่อะ โอเค อี พี นี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีกับเกม Minecraft ก็ อี พี นี้ก็ขอ ทำอะไรดี ผมจะเอ่อเอาชีวิตรอดแบบ เอ่อเรียกว่าไงดีแบบ ไม่นอนละกันเนาะ คือห้ามนอนเดี๋ยวผมจะคราฟดาบมาหนึ่งเล่มเลย โอ้โหเหล็กหมดตูดแน่ถ้าใช้ คือคราฟดาบไปแล้วใช้ชุดเกราะกี่อันตอนนี้มีอยู่สิบมีอยู่เจ็ด ใช่ครับเกราะกี่อันนะ ใช่ครับเกราะเออแปดอัน โอ้โห หมดแน่ เหล็กหมดบ้านแน่ แต่ว่า อี พี นี้ก็ตามที่พูดจะไม่นอนนะ อี พี นี้จะไม่นอนอุ้ยแหลกมาก ไม่ได้เข้าแมปมาสามวันมั้งสามสี่วันไม่หรอกก็อาทิตย์หนึ่งอะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย คนรู้จักจะทำท่าอู้แหลกแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมขอตัดตอนที่โอ้ ขอตัดไปตอนที่หายแหลกแป๊บโอ้ไม่ไหวแล้วแหลกมากโอ้แหลกโอเคท่านผู้ชมครับหายแหลกแล้วผมกระโดดลงมาเลย ก็ชอบสไตล์แบทแบทก็ตาย โอเค โอเค อี พี นี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เลย เอา อี พี นี้ขอคลิปไม่ยาวแล้วกันเนาะโอ้ยมาซีเมมานี่ ป่าป่าไม่มีไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรเลย จะขึ้นบ้านเฉยๆแต่ว่า เฮ้ยทำได้ก็ตามแต่ว่าอุ้ย เสียงอะไร เมื่อกี้ท่านผู้ชมใครใครได้ยินเสียงตรึไหม ใครได้ยินใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์จริงๆตอนนี้ไม่ไหวแล้วหลอนไปหมด โอ้ ทั้งคนเล่นทั้งคนที่ไม่ได้เล่นเลยแหละตอนนี้คงหลอนกันอยู่อะ เมื่อกี้เนี่ยขอคาธนูนะไม่ไหวแล้ว เออคิปปี้ สวัสดีเออ มาเร็วมาเร็วมาหาฉันสิเจ้าหนูน้อยมาเร็วมาเลยอย่ากลัว เอา Enderman นี่เองครับผู้ชม แดก แดกแน่วันเนี้ย นี่มา มาใกล้ๆหาเรื่องเหรอ เออ creeper ตาย ต่อมามองหน้า Enderman ก็มาดิ มา มาไหมเนี่ยวันเนี้ยมาเร็ว มาเร็ว เออตายตายน้ำแน่วันเนี้ยแก แกไม่ได้อยู่ดีดีดีหรอก แกได้โดนน้ำแน่เว้ยเว้ย เว้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้วท่านผู้ชมเกือบ เกือบตกน้ำอ่ะ โอ้มันเล่นยากอะเนี่ยนะครับห้ามห้ามตายก็ไม่ใช่ง่ายๆแต่ว่า ก็คือตายไปแล้วอ่ะ อู้ทำไมแถวนี้ Enderman มันเถื่อนจังวะ มองหน้าเอาเหรอจะมองเอาเหรอจะ เอาเหรอ อ่าหลอกล่อให้มันโดนน้ำกันเองเออเออโดนน้ำไปนี่โดนน้ำไป เออโดนน้ำกันเองไปซะสักพักตายตัวนึง ด้วยความที่ว่าเราต้องไป สู้กับ ดี เอ็น อยู่แล้วเอ้ยไป Nether ไป ดี เอ็น น่ะไม่ใช่ Nether นะ โดนไปสิแมนซี่แมนซี่แมนยูแมนยูไม่ใช่แมนซี่แล้วตอนเนี้ย เออโดนไป มองหน้าหาเรื่องตอนเนี้ยมองหน้าหาเรื่องไปหมดละกลัว คือไม่กลัวพอมีน้ำอ่ะคือ กลัวอะไรอะครับก็ Enderman มันกลัวน้ำอะ แล้วลาวาก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้กลัวอะไร คิดหรอว่าฉันจะกลัวนายน่ะปกติคือคนอื่นนะ เจอ Enderman ทีต้องแบบร้องหาแม่อ่ะ อันนี้คือแบบคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวนักเหรอฮะ คิดว่ากลัวนักเหรอ มาดิ มามาเหอะคิดว่ากลัว ขนาดนี้ไม่กลัวนะเนี่ยยังอยู่ในน้ำเลยถ้าไม่น่ากลัวนี่จะเป็นยังไง โอ้ยไก่ว่ะไก่ โอ้ไก่ไก่ไก่ เดี๋ยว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 ทำอะไรให้ดู ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ยอ่าอ่า อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค ปิ๊บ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  ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ยถ้าไม่มีถ้ามีอะไรทำป่านนี้ไม่ทำหรอกแบบเนี้ย ตลก คือแบบไม่ทำอะไรตลกตลกแปลกๆนี่หรอก เอ้ยซูมในลาวา ซูมในลาวาแบบ เอช ดี จัดๆเลย เอช ดี มาก เอช ดี มากจริงๆ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเอาหน้าต่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนมันมองยากอะหน้าต่างแบบเนี้ยอะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เออฆ่าไอ้สองตัวนี้ได้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะไม่ไม่ไม่อัดคลิปว่ากลัวตายนี่แหละ ถ้าตายคือจบ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดดีกว่า มองหน้าหาเรื่องเงี้ยเลยเอาเหรอ แกก็ไม่กลัวฉันอยู่แล้วนี่ โดนแกต้องโดนมันเออ นี่รู้หรือเปล่าว่าฉันมีอะไรอยู่ในตัวฉันเนี่ย โดนวันนี้ต้องจะถึงวันตายแล้ว ไอ้การคิดว่าน้ำมันก่อนโอ้ยแตกเนี่ยเมื่อไหร่จะตาย มานานแล้วนะ โอ้มันกลัวเราขนาดที่ว่าหนีไปนู่นเลยดูดิ เนี่ยนั่นน่ะเราไปชมตรงนั้นน่ะข้างหน้านั่นน่ะเออ ประมาณตรง เฮ้ยแล้วอีกตัวนึงไปไหนแล้วปล่อยมันเถอะ บางทีมันอาจจะตายไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ ไปดีกว่าขึ้นบ้านดีกว่าเสียเวลากับการอยู่กับ Enderman มาสามนาทีแล้ว ความจริงอาจจะเกินสามนาทีแล้วซะด้วยซ้ำเว้ยมาซีเมมาซีเมมานี่อุ้ยเกือบตาย อุ้ยแม่ เกือบตายแล้วเด้อ ดีเด้อมีน้ำอยู่ตรงเนี้ย ถ้าบ่มีน้ำนี่ไม่รอดแล้วเด้อ โอ้โหไม่ไหวแล้วข้าไม่ไหวแล้ว เออทุกชมลืมบอกว่า มีช่วงหนึ่งนะครับผมเจอตรงถ้ำนี้นะเป็นถ้ำก้อนหินสีน้ำตาล ไม่ใช่สีน้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรสีอะไรนะ หยุดหยุดฉันไม่ทำให้ฉันขยับสิฉันไม่ไหว โอเคผมจะไม่ขยับตรงนี้นะคนอาจจะบอกว่าขุดพี่ขุดเลยขุดเลย ขึ้นมาได้แต่ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นผิดทางปะเนี่ย โอ้โหขึ้นผิดที่เราคิดว่าทำไมมันไม่ขึ้นถึงบ้านสักที ไอ้ขึ้นถูกอะถูกแล้วแต่ขึ้นสูงไป เพราะว่าตรงนั้นคือเป็นจุดที่ผมก็มาเจอ ช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ว่าผมเดินเล่นเล่น นะ เดี๋ยวสัก part หน้ามั้งจะ part นี้ part หน้านี่แหละ เดี๋ยวทำทางขึ้นให้มันดีๆแหละไม่เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวตกตกไปคือตายอ่ะตายสถานเดียว ขนาดแค่ตรงนี้จะตายอีก ทำข้าว มันมันไม่ใช่ข้าวมันแตงโมอ๋อข้าวผสมแตงโมไง อร่อยนะอร่อย อร่อยบ้านไหน โอ้ขึ้นลำบาก ลงก็ลำบาก ทางลงไม่ใช่ง่ายๆดีหน่อยที่ว่าทำทางอ้อมลงไว้แล้ว สวัสดีครับพี่หลบไปหน่อยอ้วนหมูอ้วนจริงๆเลยตัวนี้ เกะกะอยากจะฟาด ไฟไหม เอาสักทีไหมตอนตีอะแบบแปะเดียวอะ แปะเดียวหลับเปล่าหรอกเราเนี่ยแหละหลับ ตีทีเดียวซอมบี้ยังปลิวไปนอกโลกเลย นับภาษาอะไรกับเรา คือ ที่จะทำเสียงสูงไม่ใช่อะไรคือเน็ตมันกระตุกมากเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะทำ part นี้ให้คำว่าไม่นอนคำว่าไม่นอนคือไม่แตะที่นอน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเพชรมาหน่อยเพราะว่าไหนๆก็แบบคนมันรวย ช่วยไม่ได้อะคนมันรวย รวยแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยว อี พี หน้าก็หมดแล้วของเนี่ย อืมอ่ะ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 เสียง เอ็น บี ซี ชัดๆโอเคขอสักก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนะก้อนเดียวก้อนเดียวไม่เอาหกก้อนสิ เออมาก้อนเดียว มีไม้สักหน่อยไหมโอเคขอบคุณมากครับ โยเมซิมุริมุปริมันจับ ที่เอามานี่ไม่ใช่เลยนะเอามาทำเป็นโล่นะ เดี๋ยวขอ ทำแบบนี้แป๊บ โอเคผมขอตัดสินใจนอนก่อนละกันไม่ไหวละเน็ตหลุดอ่ะเหมือนเน็ตจะหลุดแต่ตอนเนี้ย คือแหลกไปหมดแล้วอ่ะ แหลกจริงๆคือแหลกแบบเออเลยตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้อยากจะจบคลิปแล้วอ่าเน็ตอ่าเน็ต ไอ้หยุดหยุด เริ่มจะหัวร้อนกับเน็ตแล้วนะ ดูดิ ดูความช้าของมันเมื่อกี้คือกดเปิดแล้วมันยังไม่เปิดเลยสามวิถึงเปิดให้ โอ้โหดีจริงๆเน็ตบ้านหนึ่งหนึ่งบาทเน็ตยี่สิบห้าตังค์ นี่แหละคือเน็ตยี่สิบห้าตังค์ที่แท้ทรู อึดลงน้ำโอ้โหเสียหัวใจฟรีๆพอดีคนมันรวยหัวใจ ไม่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 ใช่รวยอย่างนั้นนะไม่ใช่รวยหัวใจอย่างนั้นนะ คิดผิดหมายถึงว่ารวยหัวใจในเกมนั่นแหละคือแบบ มันไม่เยอะอะหัวใจคนเกมในเกมมันเยอะอะก็เลยแบบ เมื่อก่อนในเกมเวลาเล่นเอาชีวิตรอดนะชอบตัดหญ้าตรงนั้นแต่พอมีแตงโมประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันเนี่ยก็แบบ ไม่คิดที่จะต้องมาตัดหญ้าอะไรเนี่ยไอ้ฟางข้าวเนี่ย เราขอตัดแตงโมกินแล้วกัน ตุนแตงโมไว้เพราะแตงโมมันโต ทุกครั้งเพราะว่าเข้าเซิร์ฟมาทีเข้า map มาทีก็แบบ ติดเลยอะแตงโมก็คือติดแล้วอะมาแล้วอะน่ากินมาก อืมสงสัยพี่เต้ถ้า พี่เต้น่าจะชอบของนี้ เต้เอ็กเซนไฟเออร์แต่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูช่องนานอะไม่ได้ดูช่องเขานานมาก ใช่ใช่ใช่ โอเค อันแน่คิดว่าฉันจะโดนหลอกโง่ๆเหรอ ไม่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  ฉันจะไปโดนหลอกโง่ๆอย่างนั้น มีแตงโมอยู่แค่นี้เนี่ยนะ ไม่ ฉันไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรทำเลยพี่ ได้หนังมาด้วย โอ้สบายใจและเราอุ้ยไก่ นานๆทีเราจะได้กินไก่นะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร ก็ใต้คอมเมนต์ใช่ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆใต้คอมเมนต์หมดอะ เดี๋ยวจะไปอ่านแล้วก็เอามาทำตามนะ แต่ถ้าใครแบบบอกว่าแบบเล่นด้วยกันหน่อย Free Fire ก็ได้อะไรอย่างนี้ก็คือไม่ทำนะ ขี้เกียจไปหา ยู ไอ ดี ด้วย ใช่ขี้เกียจหา ยู ไอ ดี หรือใครอยากจะเล่นจริงๆก็ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าต้อง ต้องเป็นสิทธิ์มีสิทธิ์สูงๆนะแบบ ตายไปซะ ไอ้ไก่โง่ ไม่อยากกินอาหารแบบพวกไก่อะไรเงี้ยหรอกแม้มันจะเพิ่มหัวใจเยอะก็ตามไม่กินหรอก ทำไม ทุกใครรู้บ้างฝากใต้คอมเมนต์หน่อยนะบอกหน่อยว่าทำไมพวกแบบ เออ Enderman มันเกิดเยอะจังช่วงเนี้ย คือสังเกตดู Enderman เต็ม map แล้วอะ ไม่นะ Enderman อาจจะมาบุกโลกเพื่อทำลายล้างโลก ว่าเป็น ไปขึ้นบ้านกลับบ้านก่อนไปปิดคลิปที่หน้าบ้านละกัน ปิดที่หน้าบ้านเหมือนเดิม ปิดคลิปที่หน้าบ้านเหมือนเดิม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 เพราะว่า มันอัดมานานแล้วขี้เกียจลงคลิปแล้ว แป๊บนึงนะครับ โอเคครับสวัสดีจบคลิปไปเพียงเอ้าเออเข้าบ้านทำไมไม่รู้ พอดีมุมมองนี้มันมองยากไปหน่อยเอ้าเปิดประตูก็ไม่ได้ เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมุมมองนี้นะใครอยากเอาชีวิตรอดแบบมุมมองนี้มันจะเออ ยากไปหน่อยไหมถ้าให้ทำคอนเทนต์แบบมุมมองนี้ทั้งเกมก็ก็ไม่เอานะ เข้าออกประตูทีนี่คือแบบ ลำบากลำบนหนทางไม่มีทางเข้าทางออกทางเดินทางเข้าทางนอน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อ้าวโหเท่จัด คือแบบถือมีดแล้วแบบบ๊ายบาย ก็คือแบบอันนี้ไม่ต้องงงทำไมถึงมีโล่มีดาบอย่างนี้นะทำเป็นตัวเองเป็นอัศวินไปได้ เฉยๆไม่มีอะไรหรอกแบบปิ้งติ้วติ้วติ้วยิงมาเลยข้าไม่กลัวเจ้าหรอกติ้วติ้วติ้วแล้วก็แบบ ติงตองอ่ะเออเหมือนคนติงตองตอนนี้ ฮะกดยองยังตบมือได้ มันสุดยอดเกินไปแล้วท่านผู้ชมโบกมือโอ้โหมีแทงหัวตัวเองชัด ก็คือแบบชี้อ่ะสงสารเขา กดท่าแบบตบ <laughs> กระโดดตบ เออมันกระโดดตบเลยเลยเนี่ยนี่กระโดดตบกระโดดตบกระโดดตบ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วนะ โอเคถ้าใครอยากให้เอา mod ใน Minecraft มาลงนะก็ไม่ได้มี mod เยอะหรอกก็พอดีไม่ใช่ครับ คนลง mod เยอะอ่ะมีอยู่สอง mod นะ mod skin ปืนกับ mod ดาบ infinity ก็คือ mod ดาบอ่าจะเป็นรูปฟ้าแดงอันนี้นะครับส่วน mod ปืนจะเป็นรูปอันนี้อยู่แล้วใครก็รู้ ถ้าใครอยากให้เอาลงนะครับก็บอกได้ คือมันก็มี mod ขายอยู่เนี่ย mod ใช้ mod ซื้อเนี่ยแต่ผมก็ไม่เอาหรอก ก็เอา mod นี้ลง เราก็ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วคลิปนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรจริงๆอะไรแต่ว่าขอเล่นอะไรหน่อยนะ นี่คือทำอะไรก็ไม่รู้ ทำได้เท่ไปนั่นแหละแบบบิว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  โอ้ยโยเบบี้ขอคุยแชทเล่นๆหน่อย ลบไป นี่ก็ น้ำแล้วกันเนาะ โอเคส่ง โอเค ไฟน้ำ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรไฟน้ำอะอะไรไฟน้ำอะไร ถ้า คือเหมือนเป็นคนติงตองอะอัดคลิปทีก็คือแบบทำนู่นทำนี่ไม่มีอะไรทำ แป๊บนึงนะถ้าเราเอาน้ำเทลงถังขยะบ้านเรา เราผมท่านผู้ชมคิดว่าผมจะ สามารถทำได้ไหมแบบเออเอาตัวเองลงไปในถังอีกรอบหนึ่ง คือทำไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้กระชิงเนี่ยไอ้ชิงที่ไม่ใช่กระชิงอะไร เขาเรียกว่ากระเช้าไม่ใช่กระเช้าเหมือนกัน ขอปรับเป็นมุมมองที่ชอบตัดแบบขอเดี๋ยวมานะครับท่านผู้ชมก่อนอัดคลิปก็คือ ทำแบบนี้นั่นเองก็ไปทำแบบเนี้ยเล่นๆอ่ะ โอเคมันเสียงดังมากผมจะขอทุบออกก่อนแล้วกัน ทุบนานทุบยากทุบเย็นจังเลย ทุบยากทุบเย็นดีนัก อุตส่าห์จะมาติดหน้าบ้านแบบนี้ เป็นกระดิ่งบ้านแบบ ว่ามีคนมาบ้านเหรออะไรเงี้ย ถ้าแบบอ่ากลับมาแล้วครับอะไรเงี้ย แบบทำแบบเท่ๆแบบ ไม่ใช่อย่างเงี้ย กลับมาแล้วครับอะไรเงี้ยเท่ๆเนาะ ก็ถ้าช่วงนี้ใครไม่อยากดูก็หยุดดูไปเลยเพราะว่าคลิปมันจะยาวเพราะว่า ไม่มีอะไรทำเนี่ยแหละ คือติงตองอ่ะช่วงนี้จะติงตองไปหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรทำจริงๆเนาะ โอเคเอาทุกอย่างไว้บนหัว เอาของล้ำค่าไว้ข้างบนบ้านแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากเล่นกับเราไหมก็ไม่ไม่แน่ใจ แต่ถ้าคาดเดาแล้วไม่น่าจะมีใครอยากเล่นด้วยหรอกติงตองซะขนาดนี้ใครจะไปอยากเล่นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บของล้ำค่าไว้ข้างบนหัวกัน ทุกคนอาจจะงงว่ากล่อง ไหนใช่ไหมแบบ กล่องไหนกันเนาะกล่องนี้หรืออ๋อกล่องนี้เนาะอะไรเงี้ย จะไม่ผิดจะมีหนังนี่ไงหนังแล้วก็เอาไม้มา ก็ทำแบบนี้น่าจะทำได้ไม่ไม่ไม่ทำเป็นแบบอีกแบบนึงอะโหมดนึงอะ อ่ามันไม่มีเหรอ เรายังทำไม่ได้ใช่ไหม ผมขอหาก่อนว่ามันทำไอ้นั่นได้ไหมนี่ไง อ๋อมันไม่ใช่ใช้ เราจะต้องใช้ stick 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 นี่ไงได้หนึ่งอันแหละ เอาแท่งเก็บไว้เผื่อว่าเราจะได้ใช้ นะก็ไม่รู้ว่า คลิปนี้ใครอยากจะดูอะไรก็ เหมือนกันนะ โอเคมันติดยากหน่อยไม่แหละมันไม่มีหรอก เอา emerald มาไหนๆก็มีก้อนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะอ่ะลืมไปมันกดไม่ติดหรอก ไม่นะนี่เอาไว้เท่ๆอย่างเงี้ยแล้วกัน โอเค กล่องนี้คือมีเพชรมี emerald แต่ว่า โอเคเดี๋ยวเอาเอาเอ็มเอ็มล่อออกมา เราจะทำให้มันดูไร้ค่า ด้วยการเอา emerald ใส่เข้าไว้ข้างในนะว่า เอาหนัง ที่ดิ เราจะทำเอาเศษ เอ่ออันนี้ละกันเศษ stick ไว้ไว้ แค่นี้มันก็แบบดูไร้ค่าแล้วเหมือนแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันน่าจะมานานมากโอ้ยี่สิบเอ็ดนาที โอเคหยุดคลิปแค่นี้บ๊ายบายอ่ะ ก่อนจะไม่บายขอทำอะไรอย่างหนึ่งก่อน นะขนาดจะเปิดคลิปก็ยังไม่ทำแบบนี้จะปิดคลิปก็ยังจะทำอีก โอเค เอ่อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ เออ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ วันอาทิตย์เพราะว่าวันนี้อัดวันศุกร์เนาะ วันเสาร์ก็ไม่ว่าง ต้องไปข้างนอกเนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ เอ๊ะ อีกแล้ว บอกว่าเจอกันใหม่วันอาทิตย์ครับ